ฮัลโหลสวัสดีค่ะอิน้อยเอียจะตายันฟันโอชาวโอริโออีจันเจ้าฝาวแต่นานโอริโอโอ้บวไนฟันโอยุงอียุงขนมนายไฟไฟวัดหยันแถวอีจันฮูจันใยญ่หิวก็นิ้นทั้งจ่าให้น้ำตองใช้เจ้าฝาแต่หยันปูนหยันช้ำมั่งมังการนิ้นทั้งจ่าให้น้ำตองล้อเยี่ยมบ่อยหิวให้นา แบบแรกเยี่ยหยันนินยดบดังโอยันเกินยดบนี้เยี่ยแม่แต่มังกะโอริโอเนเซต้องเจียอุนอมซีุนอมเนี่ยเป็นฟันโอโอที่จันบบแม่ไตกินหัวเบัวชิมนินยไส้ดังโอนินยกินหัววะอื้มคูกอดเดินนอมเจ้นชิมเจ้นนอมในฟันโอดังว่าโอริโอโอชิมนี่กินหัวไส้เซ็นหนังทั้งจ๋า โอ้ียันอีจันอีจันอีจันนินกินเหยาะคู่นอมไหนเป็นฟันโอโอจิวจิวอืมคู่เนี่ยหรออีจันนอมในโอริโอโอจิวจิวด้วยหนังหังจ่าโอฟันโอน่ะนินกับเมาเตะกินเหยาะว่าโอริโอกินเหยาะกางแงงเตเตียนนินเซนหนังหังจ่าด้วยกินเหยาไส้ไหนเซฟันโอไหนเซฟี่ง อิ j ai j ai ่มๆเตะโอริโอนะเซเจยเตโอจนบ่ย mm, ah, no oh. e ch ันพร้อมจ๋าโออีจันยันดังไหนฟันโอโอยันปาดอยันโอิโออืมคูหงจ๋าจริงาจะห่างให้น้องโจละยันพร้อมจ๋าไดอีแต่ให้คูหงจ๋าจริงยุ่นเยเซเจาะนินกินหไส้ทิ้วจ๋าเจ้านินฟันโอเยไส้แต่อันโอิโอเดนเจาะ โอลีโอเนยไส่แต่อันฟันโอห้งนอทิ้วจ๋าโอนี้ปันปันนินไส่แต่อันเจนนินเนยแผ่นห้งนอฮ้งนอโจดออบอเจตแต่เซมังกาน้นห้งจ๋าให้น้ำตองเยอะไหนให้ยันเดยแต่เซคูดั้งจ๋าจิงแฟเยอะไหนยันให้ยุ่งอย่าคูร้ออย่าบอเปลี่ยนโยกันหยัดอาบ่เมียนช้ำเซลองหมายแต่สีโจมังกาโอ น้องจ่ายโออย่าบัวเจ็บบาดหมายเซเว่นน่ะใส่จมเนี่ยบ้านทั้งโอบัวหมายดอลาร์คะน่ะเซอีจันอยบจู้บาว่าโอโอ้เสียโอนี่ยยันด้วยอย่าให้โอริโอนี่กินหัวสชาวฟันโอกินเนี่ยไหนให้อันจิชาวจาวนหอบจ้าแบบฟันโอนี่กินเนี่ยนะจ้โอริโอนี่กินหัวน่นินใจๆเตะยันชาวจดวยอย่าให้นินแบบ อุยนินหอบจ้านบูอาจุีนอมแบนอาจุรวมจ้าด้วยอีจันไนเยเซนยันวุยงเจ้าโอริโอเนยกินกินหัวแต่อันโอ้ยโอริโอเนกินแหนแต่อันกินหัวฟันโอโอยืนเซมังกาโอเซไหนย่าใหคู่อ่ะนินก็คู่โหลแฟนินเป็นรถใหม่เพิ่มตายฮั่งเนาะเอาัวยันเจียอาะ ຍ່າກ້າບໍ່ຍັນຕ້ອງເດີ້ບໍ່ໂຈແຕ່ນິເປັນນິນຍະລົດເຮົາບໍ່ຍັນກ້ອຍກວຽນເປອະບົວຍັດຖິ້ວຫ້ອງນໍດຽວຢ່າໃຫ້ນິນກໍຄູອົວຢຫຄູກໍຊງເປັນລໍໃໃຍັນຫັມ່ແຢຫຄູก็ອ